เดี๋ยวคอยดูได้เห็นดีกันแน่
ของดีมีคุณภาพแต่อุ้ย
ตกใจอะไรเพื่อน
ตกใจสิ ก็ว่าที่ราชบุตรเขยอยู่ข้างหน้าก็ต้องถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ราศีจับเชียวเพื่อน
ใจเย็นๆแล้วรู้ได้ยังไงนะมันจะเป็นเรา ฮะ
นี่ ไม่มีใครแน่นอกจากทารา นี่ราศีจับขนาดนี้เนี่ยสมควรจะเป็นองค์ราชบุตรเขย
อะไร ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวจะบอกว่าองค์ไหน
เฮ้ องค์นี้
แล้วดูคอยดู
องค์นี้นั่นแหละ
ใจเย็นๆนะเอาเชิญเสด็จเลยพระยาค่ะพระองค์ท่าน เพื่อนเราเอง
องค์ไหน
<laughs>
องค์นู้น
เป็นเด็กวัดแหม
เรานั่นแหละ
ราคีจับนะเนี่ย
ราศี
อย่าลืมกันนะ
ตกมากนะ ดีนะกูตื่น
ไอยอดรักมึงไปยืนที่
ดีนะกูตื่นไว
นี่เจ้า
ไม่ใช่
แน่
เอ้าขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย องค์ไหนเนี่ย
รู้ดีจริงเชียร์มึง
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่มึงแต่เป็นองค์นี้องค์นี้
ไม่ใช่
อย่าเถียงกูสิ
มึงก็อย่าเถียงกู
มึงรู้ได้ไง
เขายังมาไม่ถึง
ใครวะเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเขามา
โอ้โหแม่ง มีถุงมือ
ถวายบังคมพระยะค่ะองค์ราชบุตรเขย
โอ้โห
จะไว้3 วันหรือว่าเผาเลย
เจ้าพูดกับใครนะ
นี่ไงองค์ราชบุตรเขย
เจ้าพูดกับข้าพเจ้าหรือ
ถุงมือไม่มีร่องนิ้วเลยนะวะ
มหัสเดิมนั้น
ใครมาเยอะเนี่ย
ข้าพเจ้า นี่นิ้วกูหายไปไหน
ก็เอาถุงน่องถุงเท้ามาใส่ถุงมือแล้วอ่ะ
ข้าพเจ้าไม่ใช่ราชบุตรเคย แต่ราชบุตรเคยตัวจริงเขาเสด็จนิวัตมาทรงพระราชทานแล้ว
แปลด้วยได้ไหม
เสด็จมาถึงแล้ว
เสด็จมาถึงแล้ว ถวายบังคมองค์ราชบุตรเคย ที่คายุโกโหตุมหาราชาผู้ยิ่งใหญ่
มึงไหว้ใครอ่ะ
ขอเดชะฝ่าพระบาท พระองค์ท่าน เก็บพระราชโอรสด้วย
เขายังไม่มีลูก
เป้าของพระองค์ท่านแตก
มันก็มึงฉี่เมื่อกี้เนี้ย
มึงชี้ยังไงชี้ที่คนไหน
ไม่ใช่กู มีเสียงด้วยไหม
มันซ่อนไว้ตรงไหนในเสียงลำโพงนะ
องค์หญิงมองกระหม่อมฉันจังเลย ทำไมเรา อยากให้ลูกในท้องเกิดมาหน้าเหมือนกระหม่อมเด้อ
อย่าไปมองมัน
ชี้ยังไงวะชี้ไม่เหมือนชี้
ชี้มันเป็นนิ้วชี้ออกมาเลย เป็นใครเนี่ย
อะไรเปื้อนจมูกมึงวะเนี่ย
อะไร
ต้องไปเอาของใครมาแต่ง
ถุงเท้าอีฟาง ถุงเท้าอีฟาง
แล้วใส่ไปแล้วด้วย
ต้องไปปัดจมูก
หัวหน้าเขาบอกเขาเป็นห่วง
เอ้ยจมูกเจ้าเลอะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้โหไอเบลขี้มูกเป็นก้อนเลย
เดี๋ยวกูให้อีแก้วแค่ให้
ทุกคนมาครบแล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้ามาครบแล้วเธองั้นก็เปิดฉลาก ธาดา
พี่ยะค่ะ
เปิดฉลากเป็นคนแรก
ได้เลยพี่ยะค่ะ
เป็นลางสังหรณ์ เมื่อตอนมันลอยกระทง
โอ้โห
นี่อะไร
นี่เป็นคู่แข่งกับชายาไม่ชัย
ใครอ่ะ
ชัยรู้หนูนา
โอ้ขอนด้วย
ขอน
ไม่มีพี่ยะค่ะ
เฮ้ย
ไม่มีก็ถือว่ารอดไป
พี่ยะค่ะ
นี่
ยอดรัก
ถ้ารับ
อย่าลืมกันนะ
ไม่มีได้ไงวะ ฮะ
ไม่มี
เฮ้ย
ง่ายจัง
ไม่มี
เสรี
นี่ค่ะ
หวังว่าคงจะไม่ใช่เจ้า
อะไรวะ
อะไร
ฮะ
เฮ้ย
ไอ้เสรี มันไหลแล้ว
แค่เป็นลมล้มพับ ชีพดับ ลง
กูเหนื่อยแล้วนะ
ยาวด้วย
โอ้โห
บอกตามตรง ว่าใบนี้ไม่มีอะ
หายเพิ่มมาอีกแล้ว
ฉีบ
มึงเอาแน่ใช่ไหมเนี่ยมึงจะเป็นแน่ใช่ไหมพระเอกเนี่ย
เดี๋ยวนี้เริ่มตั้งใจร้องแล้ว
เออ
ทุกคนในงานเบาๆครับ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ไก่หลับ
หลับนกซะด้วย
ทนฟังรัวมอนไม่ได้
รวมมอนะเนี่ยมึงไม่รู้เหรอ
รัวมอน
เชิญเชิญ
ตื่นแล้วเหรอตื่นมาก็ขันเลยนะ
อย่ามาล้อเล่นกับข้านะ
มึงเป็นใครเนี่ย
ที่ข้ายุโกโหตุมหาราชา
โอ้โห
ข้าพเจ้าขอถามสักหนึ่ง
มึงพูดสวัสดีครับกับกูก็ได้มึงไม่ต้องที่ใคร
ไม่งั้นจะเป็นราชาศัพท์เลย
สภาพการแต่งตัวไม่น่าพูดแบบเนี้ย
ขอถามพระองค์ท่านสักหนึ่งข้อ
ว่า
เก้าอี้เนี่ย
ทำไม
ตอนลิเกเลิกคนดูเก็บหรือลิเกเก็บ
เฮ้ยคุณไม่เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเขามีพวกพนักงานพวก
แต่วานเก็บให้รถเข้าเก็บหน่อย
กรรมการเขามาช่วยเก็บ
ไม่มีไม่มี ไม่มีกรรมการ
จริงเหรอ
ไม่มีกรรมการ
ไม่มีกรรมการด้วย
เออ
งั้นวันนี้ไม่ต้องลาใครแล้วกลับกันเลยพวกเรา
แน่
ไม่ได้เดี๋ยวรถเข้ามาเก็บเครื่องเสียงไม่ได้เก็บเวทีไม่ได้ต้องช่วยเก็บ
เออไม่ต้องหรอก เขามีนี่เดี๋ยวลง
เห็นทีว่าจะต้องไปช่วยเขายกอีกแล้ว
เดี๋ยวเขามาโชว์เขาเสียงไว้ให้
ฝ่าพระบาทเจ้า
นั่งอะไรเทียบที่กูเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่มันบัลลังก์ของเจ้าเขา
นั่งไม่ได้
ไม่ได้นั่งนั่งชั่วโมง
หวง เก่งนักร้ายนัก
ทำไม
งั้นลิเกเลิกก็ยกกลับไปคนเดียวเถิด
มึงนี่
โอ้โห มึงลืมไปหรือเปล่านั่นถุงเท้าน่ะ
เพื่อเป็นการเสียเวลาข้าพเจ้าขอเปิดฉลากณบัดนี้
เชิญเถอะลูก
ในตัดสินใจ เปิดฉลาก เปิดฉลากดู ฉลาก
หายวนอีกแล้ว
เราจะเปิด ฉลาก
โอ้ไม่มีโอ้จะห่วงลำ
ดูฉลาก
ห่วงลำซะด้วย
ลำเนี่ยเขาเรียกว่าลำคาญ
เล่นยังไงก็ไม่ต้องถูกใจพี่เขา
นี่ป๋าป๊อกมาสิ้นบุญแล้วกันนะเด้อ
ไปแล้วเรา
ไอ้เบล กูยังอยู่ไอ้สัตว์
เข้าใจมันเข้าใจไงอ่ะคุยก่อน
เป็นอะไรไอ้เบล
ยิ้มแล้ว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 
มันเริ่มเขินแล้วอ่ะเบลมันเล่นแล้วยังไงมันเป็นไงบอกแม่ดิ
ถ้าแม่คนนี้นั่งหน้าทุกงาน พวกเราตกงานกันแน่
เขายิ้มแล้วน่ะ
เล่นอะไรแกก็ไม่ขำนึกว่ามาดูผ่าศพ
แม่ยิ้มอยู่
แม่ช่วยขำหน่อยเดี๋ยวตลกตกงานเนี่ย เอานะแม่นะเอานะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
แม่ลองดู
เฮ้ยคุณพระช่วย แม่ยิ้ม
เออขำแล้ว
เอ้ยขำแล้ว
เออ อนาคตไกลแล้วมึง
พี่สงสัยต้องเล่นลิเกกันตรงนี้แล้วมั้งพวกเรานะ
เฮ้ย มันกดดัน
ไม่มีคำว่าผัว
อ้าว ไม่มีก็รอด
ข้าพเจ้าไม่ใช่
3-4 คนเปิดไม่มีอะไรวะ
สักกริน
มึงดูดีหรือยังมึงเปิดกันอะ
เชิญเถิดณเบื้องหน้าศาลาลูกคุณ
โอ้ย
เจ้า
ศาลาวัด
จงไปเปิดฉลาดเธอสักกลินเจ้าเอ้ย แต่ถ้าเล่นแล้วแม่คนนี้ไม่ค้ำกูจะไล่มึงออก
นี่ใครมาสั่งกู
เขาเป็นพระเอกจะเล่นในคำได้ไง
เออ
ไปเปิดฉลากสักกริน
รับได้กล้าว
ดูอะไรไม่เคยเห็นไก่ออกไข่ไง
เออ
ตรงไหน
ผัว
นั่นไง
ไอ้สักกริน
เออ
เจ้าพี่ใจเย็นก่อนไหมคะ
ใครวะ
มึงเองเหรอ
บอกความจริงไปสิ
เมื่อเปิดฉลากใจสั่นรัว เพราะคนเป็นผัว คือผม
นี่เห็นดีกับกูแน่
ต้องกะ
หมดปัญญา ไม่น่าอาจนิยม
เสือกทุกเรื่องเลย
มึงทำให้สม เลยสักสิ่ง
กูต้องร้อง
อ้าว
ไอ้สักกลิน ทำได้ ดูหัวใจ ช่างด
ขยันร้องซะด้วย
ำลำบากยากแท้ แม่ไม่คำมันเป็นเวรกรรม
เล่นโทรศัพท์แล้ว เล่นโทรศัพท์แล้ว
เอง เลิกเถอะครับ
ไม่สนใจมึงด้วย
กับเถิดน้องพี่ พ่อแม่ คนนี้หน้านิ่ง
ลง
หมดเวลาทำการแสดงขอบคุณเสียงปรบมือนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับเฮ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ครับ